สวัสดีค่ะ วันนี้ PangTon Healthy & Beauty มารีวิวร้านกาแฟนะคะเปเป้ คอฟฟี่ค่ะเพื่อนทางที่จะไปลพบุรีนะคะ แพงต้อนตั้งใจจะไปเที่ยวนะคะ ที่ อุทยานแห่งชาติสมเด็จพระนารายณ์นะคะ มหาราช อันนี้นะคะเพื่อนๆก็จะแบบมีจุด เช็คอินจุดแบบว่าให้เราถ่ายรูปเยอะแยะมากมายเลยค่ะเพื่อนมีเปลให้นอนพักสบายใจนะคะ อาหารก็มีค่ะเพื่อนคะวันนี้มารีวิวร้านกาแฟค่ะเพื่อน
สวัสดี
นู่นเลย บรรยากาศดีมากเลยค่ะ น้องเปเป้นะคะเพื่อน อันนี้ก็พาเยี่ยมชมบรรยากาศสวยๆนะคะเพื่อนๆคือเขาจะมีเมนูหลากหลายมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกาแฟนะคะ ลาเต้คาปูชิโน่นะคะ เอสเปรสโซ่หรือเมนูชาต่างๆ แล้วก็น้ำผลไม้ต่างๆก็มีนะคะ นอกจากนั้นก็ยังมีพวกสลัดผักผลไม้ แล้วก็พวกสเต็กพวกอาหาร อีกมากมายเลยค่ะ อันนี้นะคะเพื่อนๆก็จะเห็นว่าเขาก็จะมีจุดให้เราได้ถ่ายรูปเยอะแยะมากมาย มีความเขียวขจีมากเลยค่ะ มีที่ให้นั่งพักผ่อนหย่อนใจมากมายนะคะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆได้ไปแถว ลพบุรีนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกที่นะคะที่ แพงต้อนนะคะ อยากที่จะแนะนำนะคะ ว่ามันบรรยากาศค่อนข้างดีมากเลยค่ะเพื่อนๆ ไปพักผ่อนหย่อนใจเป็น day trip นะคะ ลองดูค่ะเพื่อนๆค่ะ